ห้าค่ะ
เป็นห้านะคะแล้วก็สองบวกสองเป็น
สี่ค่ะ
สี่นะคะหนึ่งก็ชักลงมาเป็นหนึ่งโอเคหนูจะสามารถบวกจากหน้าไปหลังได้แล้วใช่ไหมคะลูกใช่ไหม ได้ยัง อ่ะได้แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราลองฝึกบวกจากหน้าไปหลังนะคะ
สี่ค่ะ
เหลือสี่เลยโอเคไหมคะ ตามสูตรลูกสองมันโดนตัดตัวหน้าโดนตัดแล้วสองจะกลายเป็นอะไรคะ สิบบวกสองไปแล้วถูกไหมคะเออมันถูกยืมมาแล้วเนี่ยตัวหน้าถูกตัดแล้วกลายเป็นสิบบวกสองไปแล้วดังนั้นเอาเจ็ดลบสิบเท่าไหร่คะลูก
สิบบวกสอง สามค่ะ ห้าค่ะ
ถูกต้องดีมากค่ะสองหนึ่งเจ็ดสองห้าแปดนะคะสองจะลบหนึ่งมาดูซิว่าเจ็ดลบสองไม่ต้องยืมลบได้เลยเหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
เหลือหนึ่งอ่ะสองจะลบเจ็ดมาดูตัวหลังห้าลบแปดไม่พอเจ็ดตัดเลยเหลือหกค่ะหกลบสองเหลือเท่าไหร่ลูก
สี่ค่ะ
เอาละตัวหลังห้าจะกลายเป็นอะไรคะลูกมันโดนตัดตัวหน้าโดนตัดตัวหลังจะกลายเป็นอะไรคะ สิบ
สิบบวกห้า
บวกห้าเอาละเอาแปดไปลบสิบ ได้
สองค่ะ
ไปบวกห้าเป็น โอ้โหอันนี้อันนี้เอาไม่ได้ ดีมากค่ะดีมากโอเคเยี่ยม วันนี้หนูทำได้ดีมากเลยค่ะลูกนะคะ น่าจะดีที่สุดเท่าที่เคย เท่าที่เคยทำมาดีกว่าเมื่อวานนะคะดีกว่าวันก่อนที่ทำคือทำได้เร็วแล้วก็แม่นมากนะคะคล่องขึ้นมากเลย อีกนิดนึงครูว่าหนูน่าจะทำได้เร็ว ขึ้น สักเดือนหนึ่งน่าจะเร็วที่สุดในห้องไหวไหม ไหวเนาะนะคะอย่างนี้ไหวแน่นอนค่ะสบายอยู่แล้วนะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวครูจะส่งการบ้านให้ไม่ต้องรีบทำวันนี้นะคะแต่ให้ทำพรุ่งนี้นะคะลูกโอเคไหมคะการบ้านมีอะไรบ้าง
ทีนี้นะครับมาดูเทคนิคที่เราจะเรียนกันนะครับเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเรานะครับมานั่งคูณเลขแบบนี้มันจะยากและมันก็จะเสียเวลามากเราก็มีสูตรลัดในการหา ค่าของการยกกำลังสองหรือการคูณเลขซ้ำนะครับมองว่าเป็นการคูณเลขซ้ำก็แล้วกัน โจทย์มันจะบอกมานะครับว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น นะครับสามสิบสี่ยกกำลังสองใช่ไหมลูกสามสิบสี่ยกกำลังสองแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าเอาสามสิบสี่คูณกับอะไรครับ
สามสิบสี่
คูณกับสามสิบสี่เทคนิคทำไงครับวิธีการเราเรียนกันไปแล้วเนาะเราก็ตั้งอะไรโอเคคำตอบมันจะได้เท่ากับวิธีการคูณแบบเก่าที่โรงเรียนสอนมาเห็นไหมครับหนึ่ง
ครับ
ห้า หกเท่ากันแต่ว่าแบบที่เราใช้เนี่ยมันจะใช้พลังงานสมองน้อยกว่าถูกไหมฮะแล้วก็เร็วกว่านะครับบวกเลขน้อยกว่าด้วยถูกไหมฮะ แค่ใช้เทคนิคการจำเทคนิคให้ได้แค่นั้นเองโอเคอ่ะงั้นมาดูต่อนะครับครับสี่สิบสามกำลังสองเราทำไงครับสี่สิบสามกำลังสองเนี่ย ท่องแม่สิบสามได้ไหม มันไม่เหมือนแม่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดท่องได้แม่สี่สิบสามท่องไม่ได้ทำไงครับ
ไม่ได้
ก็ไปแยกสี่กับสามอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับอ่าได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ถ้าได้ได้เท่าไหร่ครับบางทีมันมีเทคนิคที่เร็วกว่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่น เจ้าทรัพย์จะเอาเก้าสิบเจ็ดกำลังสองนะครับแปลว่าอะไรครับ เก้าสิบเจ็ดยกกำลังสองแปลว่าอะไรฮะแปลว่าเก้าสิบเจ็ดคูณกับเก้าสิบเจ็ดถูกไหมฮะ
เก้าสิบเจ็ดคูณ
เราเรียนกันมากี่เทคนิคแล้วลูกสองเทคนิคคือเทคนิคที่อะไรครับหน้าคูณหน้าถูกไหมฮะเก้า เก้า แปด สิบเอ็ดหลังคูณหลังเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าบวกกับในคูณในกับนอกคูณนอกอุ้ยเลขเยอะจังนะครับ เก้า เจ็ดเท่าไหร่ครับ มันก็ยังยากอยู่ยังเสียเวลาอยู่ถูกไหมครับ เอาละงั้นมาเทคนิคที่สองคือเทคนิคอะไรที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี้ครับทำไงฮะ ตั้งเป็นไม้กางเขนขึ้นมาถูกไหมครับ แบบนี้ใช่ไหม
มากัน
เออแล้วเราก็ใส่เก้ากับเจ็ดแยกหลักอย่างนี้ถูกไหมครับเราก็ใส่เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้าจะก็ไม่ต่างอะไรกับเมื่อกี้เท่าไหร่เหมือนไหมตัวเลขเหมือนกันไหมครับ จะซับดูครับลูกตัวเลขชุดเดียวกันไหมครับเหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือนครับ
หนึ่งแปดหนึ่งสี่เก้าบวกหนึ่งสองหกเห็นไหมฮะแปดหนึ่งสี่เก้าบวกหนึ่งสองหกเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นสองวิธีนี้ความเร็วไม่ต่างกันนะครับ
เหมือน
ทีนี้มาดูเทคนิคที่สามครับความเร็วนะครับในระดับ ขั้นวาร์ปนะฮะ ดูนะครับครูเอาเก้าสิบเจ็ดลบสองเหลือเท่าไหร่ครับลูกโทษทีครับ เก้าสิบเจ็ดเนี่ยมันขาดอีกเท่าไหร่จะครบหนึ่งร้อยฮะครับเร็วไหม เร็วไหมครับแบบนี้เร็วไหมฮะ เห็นไหมครับครูไม่ต้องทดเลยครับครูไม่มีกระดาษทดเลยฮะครูได้คำตอบเลยแทนที่จะใช้วิธีการนี้ตกลงว่าแบบไหนเร็วกว่าลูกแบบสุดท้ายเร็วกว่าหรือแบบไม้กางเขนเร็วกว่าหรือแบบคูณแนวนอนเร็วกว่า
เร็วครับ แบบสุดท้ายครับ
โอเคครับแบบสุดท้ายเราเรียกว่าการใช้ฐานนะครับการใช้ฐานเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมมันถึงเร็วนะครับพร้อมหรือยัง ให้ชำนาญก่อน ครูให้เลขเป็นเก้าสิบแปดนะครับยกกำลังสองทำไงครับลูก เก้าสิบไปนะครับ ครูเอาเป็นเลขเก้าสิบเก้าเลยฮะเก้าสิบเก้า ยกกำลังสองเท่าไหร่ครับ โอ้อย่างง่ายนะฮะข้อนี้ครับ ตอบเท่าไหร่ครับ
เก้าแปดศูนย์ หนึ่งครับ
ถูกต้องเก่งมากครับเก้าแปดศูนย์หนึ่งครับคิดในใจได้เลยเห็นไหมต้องใช้กระดาษทดไหมครับ
ใหม่
ไม่ต้องใช้เลยอ่ะเอาอีกข้อนะฮะเอาให้ชัดเลยเก้าสิบหกกำลังสองเท่าไหร่ครับ
เก้า เก้าสองศูนย์ เอ๊ะเก้าเก้าสองหนึ่งหกครับ
ตอบเท่าไหร่นะเก้าสอง
เก้า
หนึ่งหกใช่ไหมถูกต้องครับ
สอง
ง่ายไหมครับเร็วไหม
เร็วครับ
โอเคเร็วมากนะครับ แล้วถ้าอย่างนั้นนะครับแล้วถ้าอย่างนั้นมันใช้กับเลขสามหลักได้ไหมล่ะ อ่าเก้าร้อยเก้าสิบสามยกกำลังสองครับ เก้าร้อยเก้าสิบสามใกล้เคียงกับเลขอะไรครับ
หนึ่ง
เสร็จเรียบร้อย ง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
หรือไม่ชอบเจ้าทรัพย์บอกไม่ชอบเจ้าทรัพย์จะเอาเก้าเก้าสามคูณกับเก้าเก้าสาม อ่าบันเทิงไหมครับแบบนี้ครับสามสามเก้า เก้าสามยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดสองสนุกไหมครับแบบนี้ครับหรือชอบแบบนี้ ชอบแบบไหนครับ
ชอบอันแรกครับ
<laughs> ไม่ชอบเหรออันนี้เยอะดีนะเนี่ยอันนี้เยอะดีไม่ชอบเหรอ
ไม่
เคไหม